โอเค เดี๋ยวมาต่อ part 2ของวัดโนนแกด อันนี้ลงมาข้างล่างแล้ว ตอนแรกมองไกลๆนึกว่าพระจริงๆ ที่ไหนได้เป็นรูปปั้น
ไหน อ๋อเนี่ย
<laughs> ที่นั่งอยู่
เนี่ยเท่าองค์จริง
อืมปั่นทองจริง
แล้ว ไอ้ดอกนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ ดอกสะแบงหรือเปล่า เขาจะเอามาร้อยร้อยร้อยแล้วก็ มาเอาไว้บูชา
มีหลายพันอยู่ใกล้ๆกัน
ผมไม่มั่นใจว่าดอกสะแบงหรือดอกอะไร
จำไม่ได้มันมีหลายพันใกล้เคียงกันมาก5-6
เออใช่
พันนะ
เมื่อตอนเด็กอ่ะเอา มาเล่นบ่อย
ไอ้มีไอ้เดี๋ยวที่เอาเปลือกมากินหมากก็มีนะ
อืมอืม
เนี่ยดอกนี่แหละ
นะ ไป สิริสังขารน่าจะอยู่ที่ ตรงนี้แหละ แต่ว่าผมไม่ได้เข้าไป
อืม
ของหลวงปู่เกลี้ยง
นี่พระธาตุ
ที่เก็บทัพพี
ที่อยู่นางหลวง
ระฆัง
โซนเดียวกัน
ใช่ไหม
เราเข้าลงพระธาตุมา
อืม
อ๋อ
โซนเดียวกัน
เก็บธาตุที่ทัพพี
วัดนี่เหรอ อ๋อ อ๋อ มีคนกำลังตัดหญ้า ส่วนข้างในมันจะเป็นโบสถ์เอาไปไม่ได้ แต่ว่าดูก่อน
เขาไปปิดประตู
ฮะ
ประตู
ประตูไม่ เดี๋ยวผมปิดเอง
มีใจอยู่
อืม
มีใจอยู่วะ
มีอยู่ นี่น่าจะมาเดินมาที่โบสถ์ละ
ปิดแน่
อ่า
เดี๋ยวยืนทำโออยู่
นี่หอกล้องหรือหอระฆัง
นี่จะเป็น หอระฆังแล้วก็ศาลาอยู่ฝั่งซ้าย ถ้าฝั่งขวานี่โบสถ์อันนี้อะไร เขาเรียกอะไร เดี๋ยวนะ
อยู่ในตัวเมือง
เออ
ชานเมือง
อยู่ใช่
ไม่ น่าจะอยู่ชานเมืองอะแบบ ข้างๆนี่ก็คือทุ่งนา
ชานเมือง
แต่อยู่ในอำเภอเมือง
เออใช่
เขตอำเภอเมือง
โอเคจบ part 2